สวัสดีครับวันนี้ผมมา vlog ให้ทุกคนได้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่บนยอดดอยที่ เหนือความคาดหมายครับ ลองดูผมอยู่ที่ไหนนะครับมีเป็นผืนป่าที่ใครจะไปเชื่อนะครับว่าผม มาถึงนะครับโดยการ ขับรถมาคนเดียวนะครับ เส้นทางการเดินทางแบบนี้มีได้แต่เฉพาะ ทางเท้ามอเตอร์ไซค์ยังลำบากเลยเพราะว่าทางชันมากลองดู หน้าผาชัดๆนะครับไปดูทางเท้า สาวสวยรอผมอยู่เห็นไหม นี่มีสาวด้วยอ่ะ รอพี่เหรอครับหรือว่าไงเอ่ย รอกลัวพี่หลงทาง กลัวพี่หลงป่าลองดูทางครับ ไปชมอย่างเน้นๆครับนี่คือข้าวข้าวไร่ในช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆช่องอันนี้ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขในการเดินทางครับทุกคนจะทึ่งว่าที่นี่มีอยู่จริงที่ไหนไม่รู้ครับแต่รับรองว่าสุดจัดประหลัดบอกครับ สาวงามตามท้องเรื่องที่ได้ ติดต่อไว้อีกแล้ว ดู โอ้ทางดอยทางดอย ไง อ๋อมีอะไรด้วยเนาะ โอเคไม่มีอะไรไว้เดี๋ยวไปไปถ่ายคลิปกันนะครับ เมื่อกี้ไปเขานู่นนะครับไกลครับก็ มานั่งรอน้องเขาที่จะ ถ่ายคอนเทนต์ต่อไปครับที่นี่ธรรมชาติสมบูรณ์มากเลย น้องๆเขาก็นำเสนอได้ดีครับแล้วก็ มันมีอะไรที่ไม่น่าเชื่อหลากหลายที่ในแดนใดก็อยากให้ทุกคนได้ชมนะครับ ในที่สุดผมก็กลับดึกจนได้ครับก็แวะมาบ้านโรงเรียนโรงเรียนยังไม่กลับบ้านเลย ก็เลยแวะมากินปิ้งย่างหม่าล่าร้านที่โรงเรียนบอกว่าให้ลองแวะมาดู ก็เลยแวะมาดูนะครับ ข้าง ข้างในนี้น่าจะเป็นร้านร้านมีมีเครื่องดื่มเลยใช่ไหมครับ ข้างในนี้มีเครื่องดื่มเลยใช่ไหมครับเนี่ย
มีค่ะ มีค่ะ
เป็นเป็นอะไรครับ
ก็จะมีเครื่องดื่มเป็นเบียร์ก็มีเหล้า
อ๋อมีนะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พูดเพราะหน่อย
ไม่ใช่แอลกอฮอล์
<laughs> แล้วก็มีปิ้งย่างหม่าล่าเนาะ อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ มีไม้ห้าบาทค่ะ มีเบคอนผัดเห็ดไม้สิบบาท
อ๋อนะอยากกิน
นอกนั้นก็ไม้ห้าบาททุกอย่างเลย
ครับ ช่วงนี้ไหนผมแวะมาดูผมก็เลยแวะมา vlog ให้ทุกคนได้ชมครับก็บรรยากาศน่านั่งนะครับนะก็มีคนมานั่งใช้บริการเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นคนหมู่บ้านในบ้านร่องหวายนะครับ ดูดีมากนะ มีคิวครับมีน้องๆที่นี่สั่งอยู่เดี๋ยวผมจะสั่งเป็นพวกผักพวกไส้กรอกไปกินกันแล้วกันนะครับถ้านั่งกินตรงนี้คือเดี๋ยวจะยาวนั่งกินได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้
อ๋อได้ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้กลับห้องเลยครับนะน้องบอกได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้านค้าของหมู่บ้านนะครับจะเป็นจะมีอยู่ประมาณสองร้านนะครับ ก็ถ่าย vlog ให้ทุกคนได้ชมนะครับเพื่อใครชอบแนวบรรยากาศชิลๆนะ อากาศกำลังดีกดเครื่องดื่มสักแก้วหนึ่งนะอุ้ยนะบรรยากาศดีนะครับนะน้องเขาก็โอเคแหละ โรงเรียนบอกให้ผมแวะทำไมไม่รู้แต่ผมแวะแล้วพี่พี่เอาเลยนะครับ นะครับ อันนี้หยิบได้เลยใช่ไหมครับ
หยิบได้เลยค่ะเรียกใส่ตะกร้าเลย
ได้ครับ
อันนี้ของพี่ ได้บอก
อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่เปิดได้ไม่รู้มันจะติดไหมกลัวมันจะความป้องปรากฏว่าค่าตู้นี่แพงค่าตู้นี่แพงกว่าค่าค่าปิ้งย่างหม่าล่าอีก
ได้ค่ะ ได้เปิดได้เลยค่ะ
แล้ว
นี่ไส้กรอกอุดหนุนน้องเขาหน่อย เอาสักเท่าไหร่ดีเนาะนะลองลองคิดดูนะครับลองดูนี่ครับ เอาไปกินที่ห้องนะครับอาจจะกินที่ห้องนะครับถ้าเกิดกินนี่เดี๋ยวก็จะนั่งสักพักหนึ่งนะครับคุณ Vlog ให้ทุกคนได้ชม อ่ะนี่ก็คือสองสี่หก
มันน้อยสุดแล้วติ
สิบยี่สามสี่ห้าสิบโอเคห้าสิบพอนะครับเดี๋ยวเสิร์ฟเครื่องดื่มนิดหน่อย
ไหลไหลแล้วปักกันเนี่ยบัวมันจวดเดียว
นะครับก็ลองชมบรรยากาศ อันนี้มีกระหมูกระทะขายด้วยหรอ
ได้กินเรากิน
เป็น
ไปเก่า
มา
เป็นเป็นแค่แบบ ยังไม่สำเร็จ
อ๋อก็คือเอามา
ต้องไปทำอีก
เอาทำ <laughs> ทำไปทำ
ต้องไปทำ
อ๋อครับเป็นแช่แข็งเนาะ
จะกินนี่ ตัวเสียด
อ่ะอันนี้อันนี้เปิดเปิดมานานยังครับเนี่ยผ่านรายวันเพิ่งเห็นไม่กี่
อ๋อ
วันสองอาทิตย์
ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
อืม ลุงเด่นนี่ชี้เป้าดีมากครับนะเดี๋ยวจะลองมานั่งใช้บริการดูนะครับ รอชม อ๋อนี่ครับของผมมาแล้วครับ
ไหนแซ่บกว่ากันชุดนี้กับชุดนี้ไหนแซ่บ
ไม่กล้าสัมภาษณ์มากครับแล้วเป็นคนบ้านบ้านเดียวกับลุงเด่น
ไอ้น้องซื้อห้องใด
<laughs> ลุงเด่นบอกให้มาลองดูเอาให้สัมภาษณ์แทนลุงเด่นเอง
ผมไม่ได้ตามซื้อมัน
อันนี้คือโรยพริกพริกด้วยเนาะ
โอ้ยน้องฟ้าเนาะ
ใช่ค่ะแต่มันจะไม่เผ็ดมากมันจะเป็น
ชุดแรกกับชุดนี้ มีคนโปรโมทเด้
ความเผ็ดๆนิดนึง
ป้า
อ๋อครับ
เข้าชุดสอง น้ำคอเอิญอร่อยกว่า
<laughs>
อันนี้แซ่บกว่า
ใส่แก้วเวลากินต้องใส่แก้วด้วยนะป้าโทษ
ว่า จับไม่เรา จ่ายเงินแล้วขาดทุนตอนนั้นกินเรากินเรา
น่านั่งกินไหม
พี่บิวได้แล้ว
เดี๋ยวมัน
กินเราเลิกกินเบียร์เฉยไป
อันนี้เป็นคนบ้านนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อลุงเด่นบอกไม่รู้จักรู้จักลุงเด่นไหมครับ รู้จักลุงเด่นนะลุงเด่นบอกผมมาทำไม <laughs> ลุงเด่นเอาไว้ผมมารีวิวร้านนี้ถ่ายคลิป vlog
แล้ววันผู้ใด
อ๋อ ขอบคุณลุงเด่นค่ะ
ผู้ใดตั้งปีกไก่
อ๋อนะ
ตั้งปีก
ลุงเด่นก็ต้องมาเองโคบรรทุกกับลุงเด่นอะ <laughs> อันนี้ถือว่าไม่ใช่สายนี้
ปีก กินไก่
แต่แต่ลุงเด่นยังไม่มาแต่ว่าแฟนลุงเด่นมา
นะ เอาเหรอ
ค่ะ
ลุงเด่นมีแฟนเหรอ พูดเล่นพูดเล่นเหรอ
น้ำเรา
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
มาลาดไหม
แฟนคน
อันนี้เป็นญาติๆกันปะ
แฟนคนไหนต้องบอกแบบนี้ด้วยใช่
กินไหม
เอ้ยแฟนเขาลุงเด่นเอาแล้วตัวใครจะมันแฟนคนไหน
ไหม
ตัว
<laughs> น้องเขาแซวแล้วนี่ยังไม่อยากมาไง
กินน้ำนะ
คนก็ไปมาเยอะเนาะ นี่อ่ะเดี๋ยวจะรอจะจะรอนะครับก็จะใกล้ของผมแล้ว
พี่ได้เผ็ดบอก ไม่เผ็ดมาก
อันนี้น้ำน้ำน้ำจิ้มนี่คือจิ้มหรือว่าทาครับเนี่ย
ใช้ทา
อ๋อใช้ทาเนาะ
ออกมังได้เลยเนี่ยชีวิต
อ๋อเป็น เป็นญาติครับรู้แล้วญาติทางไหนรู้แหละ
เนี่ยน้องเลี้ยวกินยัง
<laughs> บอกถึงแฟนลุงเด่นรู้แล้วญาติทางไหนลุงเด่นถึงไม่รู้จักนี่เอง
แท่นกูจะวางเด้อ กูจะวางกินบ่หมดเด้อเนี่ย เทั้งสองคนน่ะมันกินแน่นกู นี่มานี่ เลี้ยว เลี้ยว ไอ้นั่นเนี่ย
คนเยอะดีครับ เดี๋ยวเราเราไปดูสภาพกันก่อน มาดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ วันนี้คือผมเอามอเตอร์ไซค์มาแอบมุมเลยนะครับนะ พอดีมาหาลุงเด่นแล้วลุงเด่นไม่อยู่ครับ ก็เลยมาแวะร้านนี้เห็นไหม เป็นร้านบ้านๆบรรยากาศถ้ามาบ้านลุงเด่นนี่คือบรรยากาศดีนะก็คือคนในหมู่บ้านก็แวะเวียนกันไปแวะเวียนกันมาอะไรเงี้ย ก็ดูดีครับ แล้วก็ไม่พลุกพล่านแล้วเขาก็เปิดขายของเนี่ยทั่วๆไปใครแวะกินแวะอะไรก็ได้อยู่เห็นไหม นะเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าได้เครื่องดื่มสักสักกระป๋องหนึ่งเนี่ยดีนะครับ แล้วก็นั่งคุยกันไปคงถูกคอคนที่เนี่ยนะดูแล้วนะครับ นะเดี๋ยวน้องเขาจะก็จะย่างให้เสร็จนะครับ ก็น่าจะใช้เวลานานหน่อยเขาก็เอาเก้าอี้มาให้ผมนั่งผมก็ไม่นั่ง ชื่อร้านอะไรยังไม่รู้เลย ต้องถามชื่อเจ้าของด้วยนะ เดี๋ยวจะได้คำตอบที่ดีเลยนะครับนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปใกล้ๆทีครับ ตอนที่ใกล้ๆสุกนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศการเดินทางวันนี้ครับ รู้สึกว่าเหนื่อยแสนเหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะครับ เพราะว่าผมได้ทำงานกับสิ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วคนดูก็รู้สึกอิ่มใจอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกเอ่อพอใจแล้วแหละนะครับในในสิ่งที่ผมได้ทำณจุดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไป หรือว่ามีอะไรที่ เอ่อทำให้ทุกคนเอ่อไม่สบายใจ ผมต้องกราบขออภัยณตรงนี้นะครับ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งมีความรู้สึกรู้คิด มีร้อนมีหนาว มีกลัว มีไม่กลัว มีตื่นเต้น มีแบบเหนื่อย มีเบื่อ มีทุกอย่างเหมือนเหมือนกันทุกคนที่มีแหละนะครับ แต่สิ่งที่ผมทำได้คือถ้าทำให้ทุกคนมีความสุข ผมก็จะมีความสุข ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเอาปิ้งย่างหม่าล่านะครับโอ้โหคนนี้คราวนี้ไม่ไม่ใช่มีเสียงเพลงนะมีเสียงสว่านด้วยนะครับ ว่าจะไปนั่งกินแล้วก็เอาบรรยากาศชิลๆให้ทุกคนได้ชม แล้วก็ถามชื่อแม่ค้าตามคอนเซปต์เรานะครับ แต่ไม่กล้าถามแล้วเป็นเป็นญาติใครรู้แล้ว <laughs> เป็นญาติใครรู้แล้วไม่ไม่ถามแล้วนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ด้วยนะครับ อันนี้มีชื่อร้านหรือยังครับเนี่ย
ไม่มีเลย
ว่ามึงอยู่ย่านใด
เอ่อเจ้าของชื่ออะไรล่ะครับ เจ้าของนี่ชื่ออะไร
ชื่อนิชาค่ะ
อ่าร้านนิชานะครับอ่ามาได้เลยครับ
มึงอยู่ย่านใด
บ้านร่องหวายจบแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ย่านหลังใด
<laughs> แล้วแล้วทุกทีไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับหรือว่าไปอยู่อยู่ที่ไหนมา
หลังที่สองหลังที่หนึ่ง
ก็มีงานประจำทำอยู่ที่เอ่อ
หลังที่หนึ่งก็เงี้ยน
อบตแถวบ้าน
อ๋อแถวนี้เนาะ
แม่เฒ่า
ค่ะอันนี้คือทำ
อ๋อ อาชีพเสริม
จะไปใส่
อาชีพ
งานเดียว
น้ำแข็ง
เสริมใช่ค่ะ
อ๋อครับ
จะไปใส่น้ำแข็ง
รู้แล้วครับ
เอา
ทำหน้าบ้านเลยเนาะ
ถ้าวันทำงานปกติก็จะเปิด ค่ำๆหน่อย
อ๋อครับถ้า ถ้าเกิดสมมติว่าวันหยุดก็อาจจะเปิดเร็วหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็จะประมาณ สี่โมงสี่โมงเย็น
ครับ
เอาไม่พูดกินได้เนี่ยเอาได้เนี่ย
อ๋อครับ อ่ามาเที่ยวบ้านลุงเด่นมาได้ครับนะบ้านร่องหวายแต่ว่าร้านจะเปิดเย็นๆนะครับบรรยากาศดีครับนะ
เอาก็บ่มีคนมา คิดรายการว่าลักหนีได้บัด
เปิดสักกระป๋องหนึ่งก็นั่งได้ทั้ง
แล้วแต่แล้วอีน้องยังนี่
ปิดกี่โมงครับเนี่ยร้านปกติมาบางทีกลับดึกๆก็สามทุ่มก็เลิกแล้ว
กินร่วมกันนี่ลักหนีก่อนนั่น
ใช่ค่ะก็ประมาณสองทุ่มกว่าสามทุ่ม
อ๋อสองทุ่มสามทุ่มกว่าเนาะอืม
ของกินก็บ่หมดไปตึงเงินไปตึง
บรรยากาศม่วนนะ
ไปตึง
<laughs> มีบาร์ข้างหลังด้วย
เจ้ากินเบียร์เมื่อก้อนนี่แปดสิบห้าบาทเป็นได้บัด เจ้าต้องกินมันเบิดหรือว่ากิน
เดี๋ยวการจะได้ของผมของผมจะน่าจะเป็นชุดนี้นะครับเดี๋ยวจะจ่ายตังค์น้องเขาด้วยนะครับ
เจ้าต้องกินจนเบิดเนี่ยเอา อันนี้เขาเอื้อนอีหยังเนี่ยหมาลา
เปิดบางวันเฉพาะงานที่น้องเขาว่างนะฮะรู้กันนะมาเที่ยววัดลุงเด่นนี่ตอนเย็นก็ลุงเด่นบอกให้มาแวะนี่ลุงเด่นใกล้แล้วใกล้ใกล้ให้ผมโดนเตะออกจากหมู่บ้านแล้วเนี่ยนะ
ฮะ แย่แล้วแย่แล้ว เจ้าต้องกินแล้วเจ้าสั่ง
ของฟัดเจ็ดสิบห้า
ตัวเองไม่อยู่แล้วบอกให้ผมมาแวะทำไมก็ไม่รู้
เออเออโอเค
นี่ลุงเด่น
ยังจ้า
เจ้าจะได้ยังอีก
ของผมมาแล้วนี่
เออใจแล้วใจแล้วเจ้าต้องกิน
น้องมาใส่พริกไทยแล้ว คือจะจ่ายตังค์แล้วนะครับ
เบียร์เจ้าเหลียเนาะให้บอกเจ้าอยากกินเบียร์
ผมเอาไปกินที่ห้องแล้วอ๋อนี่ของผมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อ่าเหลือเบคอนพันเห็ด
ได้ครับไม่เป็นไรครับรอได้ครับ
เราสัก
ปูนี่นี่
ครับ
สิไปหาอันบักกินเหลียงเดี๋ยวนี้เด้อ
อ่าโอเคเรียบร้อยครับได้แล้วครับนี่ปิ้งย่างหม่าล่าน้องนิชาครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมสั่งของในกระเป๋ารถมอเตอร์ไซค์มีเยอะเดี๋ยวผมจะไปเปิดแล้วก็จะให้ทุกคนดูครับวันนี้ผมซื้ออะไรมากินในช่วงเวลายามเย็นหลังจากที่เลิกงานเพราะว่าวันนี้ก็กินมาเยอะเหมือนกันแหละแต่ว่ากินพอเป็นพิธีแต่ว่าณตอนนี้คืออยากจะแบบว่าเอาไว้กินตอนเช้าเผื่อบางทีแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้กินข้าวมาเลยนะวันนี้ผมหิวมากผมเลยซัดไปเต็มที่เลยตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นวันนี้ผมก็กะซื้อบางอย่างไปตุนนะครับที่มันตุนได้แต่ว่าถ้าเป็นพวกเนื้อที่ว่ามันกินแล้วร้อนก็ควรที่จะกินเลย แต่ว่าถ้ากินไม่ได้ก็คืออาจจะ นะต้องดูอีกทีนึงนะแต่ว่าไอ้พวกอะไรที่ร้อนเนี่ยกินแล้วรู้สึกว่าอากาศหนาวๆแล้วดีที่นี่หนาวมากครับหมอกลงจัดนะครับเดี๋ยวจ่ายตังค์น้องเสร็จก็เดินทางกลับกันแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมกันทางของอันนี้อำเภอกินเที่ยวนอนออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับนะจากไปด้วยภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะฮะอาจจะไปต่อที่ห้องหน่อยครับว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋ารถนะเดี๋ยวจะเจอทุกคนดูว่าของมีอะไรบ้างนะครับ โอเคเนาะ
ได้แล้วค่ะ
ครับ แบงค์ยับหน่อยนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บอะไรเป็นที่เป็นทาง <laughs> แบงค์ยังยับเลย อืม มาดูของที่ผมซื้อมากินมื้อเย็นนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ดูครับ vlog ช่วงก่อนที่จะปิดทริปนะครับอันนี้ก็คือเป็น ปิ้งย่างหม่าล่านะ หนึ่ง นี่นะครับก็จะมีหมูเมื่อกี้แวะตลาดมาครับแล้วก็มีข้าวเหนียวอ้า อันนี้คืออาจจะกินตอนเช้าได้ครับนะ แล้วก็นี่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 น้ำเต้าหู้นมสดนี่คือต้องกินคืนนี้ครับนะน้ำเต้าหู้กับนมสดนะจริงๆก็กินเนื้อนิดนึงข้าวรสนะครับแล้วก็จะ มีเต้าหู้นมสดนะครับแล้วก็จะมี นี่ปาท่องโก๋อันนี้อาจจะตอนเช้าได้นะครับ มา นี่ครับปาท่องโก๋นมสดอะไรก็ว่าไปตามนั้นเลยนะอาหาร มื้อค่ำนะครับ ก็ถ้าไม่กินก็อดกินเมื่อวานนี้ผมไม่ได้กินข้าวผมบอกก่อนเลยน้ำตาจะไหลหิวแทบตายเลยเมื่อเช้าไปหาข้าวเหนียวกิน คือหาอะไรกินได้กินก่อนเลยเมื่อวานครับ ก็เลิกงานแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมการเดินทางของผมและเป็นกำลังใจให้ดีด้วยดีเสมอมานะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนดูดิ ก็ทุ่มหนึ่งนะก็ไม่เท่าไหร่นะก็ถือว่าโอเคแล้วดูหน้าดูตาก่อน ว่าคนทำงานเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะครับนะ เจอกันอีกครั้งในเส้นทางการทางของผมช่องอันแน่ออนทัวร์นะครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับจัดไป